สวัสดีครับ <coughs> สวัสดีครับ เมื่อกี้มีดิดลงนิดหน่อยเนาะ ดิดลงนิดหน่อยก็ดีครับ ผมจะได้ TP ไปชุดนั้น โอเค ผมมีปิด TP ไปไม้หนึ่งแล้ว ทีนี้ เดี๋ยวค่อยมาดูต่อ เดี๋ยวผมขอกดชงกดแชร์อะไรก่อนนะ ถูกละ โอเค เดี๋ยวผมไป ชงไปแชร์ก่อน แบตหมดอีกโทรศัพท์ มาวอร์มเครื่องรอก่อน วอร์มเครื่องรอก่อน ไหนดูซิ Time Frame Day สวัสดีครับ เข้ามาก็พูดคุยกันได้นะ อย่าง Time Frame Day ตรงเนี้ยครับ คือมันมีจุดสังเกตอย่างนี้ ดูนะ แท่งยาว แล้วสั้นลง สั้นลง มีไส้ วันนี้ดูครับว่ามีไส้หรือเปล่า ดังนั้น Time Frame Day เริ่มมีสัญญาณของแรงเซลล์ที่เริ่มเข้ามาบ้างแล้ว เริ่มเข้ามาบ้างแล้ว แต่ยังไม่คุมนะครับ ยังไม่คุม ดังนั้นสิ่งที่ทำได้คือตอนเนี้ยระวังตัวไว้ก่อนแล้ว ซูมเข้าไปดูใน Time Frame 1 ชั่วโมงครับ ซูมเข้าไปดูใน Time Frame 1 ชั่วโมง เราก็จะเห็นว่าตรงเนี้ย มันมีการ ทิ้งตัว แล้วก็มีการดีดกลับ ดังนั้นครับ ดูถ้า demand zone นี้ หลุดผมมองว่าเดี๋ยวอาจจะเกิดการพักตัวได้ แต่ว่า time frame 1ชั่วโมงผมว่ายังไม่ได้ชัดเจนอะไรขนาดนั้น ซูมดู 15 ครับ อันนี้ค่อนข้างชัดเจนว่า โอเค ตรงเนี้ยมันมีการ CHoCH เกิดขึ้นแล้ว ดังนั้นครับ ดูเป้าก่อน มันได้1ต่อ1ยัง ปั๊บ1ต่อ1ฟึบโอเค มันได้1ต่อ1แล้ว ถ้ามันลงมา1ต่อ1ตรงนี้ครับ มันมีโอกาสเนาะ มันมีโอกาสที่จะเกิดการดีดกลับมา ดังนั้น ตั้ง trend line รอไว้เลยครับ ถ้ามัน break trend line ได้เมื่อไหร่ หรือ break high ชุดนี้ได้เมื่อไหร่ก็แสดงว่า โอเค การพักตัวตรงนี้ครับ มัน อาจจะจบแล้วหรือเปล่า แล้วพร้อมที่จะวิ่งขึ้นไปทำ all time high ต่อไปนะครับ ดังนั้นอันนี้เรามาระวังไว้ให้ดีๆ อันนี้มันลงมา1ต่อ1แล้วนะครับ แต่ถ้าถามว่าโอเค ถ้าสมมุติว่ามันย่อลงไปเนี่ย มันสามารถย่อลงไปถึงไหน ผมมองว่า เนี่ยครับ มัน ย่อลงมาได้ถึงโซนนี้เลย 4060 แถวๆนี้ครับ อีกประมาณ10,000กว่าจุด ถ้ามันย่อนะ ถ้ามันย่อ เนี่ยครับ ระวังไว้ก่อน1ต่อ1แล้วอะ เริ่มมีแรงดิดกลับแล้ว ระวังระวัง ดีนะ ปิดไปแล้ว 80 งั้น เศร้าโศกเสียใจ ยังไม่ได้ action อะไรเพิ่มนะ เดี๋ยวผมรอให้มันมีการเบรกขึ้นมาก่อนนะครับ ถึงจะ action เพิ่ม แต่จริงๆผมมี แอบ bias นิดหน่อยเนาะว่ามันจะลงไป แต่ว่าการ bias ของผมเนี่ย ผมอยากจะโยนความ bias ผมทิ้งไว้ก่อนนะครับ ผมรอเบรก เดี๋ยวผมรอเบรกตรงนี้ เดี๋ยวผมค่อยยัดเพิ่ม คือผมยังมีอยู่อีกประมาณ2ไม้ 2ไม้ที่เป็น sell นะ แต่ไม้ buy นี้ผมยังมีอมไว้อยู่เพียบเลย เพราะว่า buy ไว้เพียบนี่แหละ จังหวะลงผมก็ต้องหาจังหวะทำกำไรไวปุ๊บไวปุ๊บไวปุ๊บออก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  เนี่ยแหละครับแผนก็จะประมาณนี้ เพราะว่าอย่างเราดูใน time frame 4 ชั่วโมงก็ได้ เราก็จะเห็นว่าโมเมนตัมเนี่ยมันเป็นขาขึ้นค่อนข้างรุนแรงเลย ดังนั้น เราถ้ามันลงมาเนี่ย เราก็จะรู้ว่าโอเค มันอาจจะเป็นการแค่พักตัวเฉยๆนะ เราก็จะไม่ได้ใส่ lot trade ที่มันเยอะอะไรขนาดนั้น เพราะว่าอย่างส่วนตัวที่ผมเทรดก็คือ ไม้ buy เนี่ย ผมใส่ประมาณ 1 ส่วนใช่ไหมไม้ sell ใส่ไปแค่ 0.4 เปลี่ยนไม้ sell ใส่ 1 ไม้ buy ใส่ไป 4 ประมาณนี้ครับ เพราะว่าไอ้ผมยัง bias ระยะยาวว่ามันยังมีขึ้นไปอยู่ แต่ว่าอันนี้มันอาจจะเป็นการพักตัว แต่ว่าการที่ผมใส่ไม้ buy 1ต่อ4นี่ไม่ใช่ว่าผมใส่ข้างบนนะครับมันก็มี มาใส่มาเรื่อยๆๆๆๆข้างล่างอยู่แล้วนะ ไม่ใช่ทะเลอะทะล่ากดมาโป้งขึ้นไปอันนี้ระวังหนาวเหมือนกัน ก็ไหนๆมันก็พักตัวลงมาแล้วเนาะ เดี๋ยวหาแผนวันนี้ดีกว่าหาแผนเข้าวันนี้ดีกว่า หาแผนเข้าไวๆนะครับเข้าไวออกไวไม่ใช่สตัน เนี่ยครับเทรดตามไอ้นี่ไปเลย เทรดตามโครงสร้าง15นาทีไปเลยจ้า ไปเลยจ้านายจ๋าเอาประมาณนี้ครับ เนี่ยเอาแค่โลก็พอเพราะว่าเราปิดในวันนี้เนาะ ปิดในวันนี้ นะครับเกิดการเสียโครงสร้างแล้วใส่หลอดน้อยนิดนึงนะครับใส่หลอดน้อยหน่อยเพราะว่าอันนี้มันเป็นการสวนเทรนใหญ่อยู่นะครับสวนเทรนใหญ่ ใส่หลอดน้อยๆนะจ๊ะ ก็นี้ครับแผนวันนี้ประมาณนี้แล้วกันวันนี้ผมมาโซโล่คนเดียวก็ อาจจะคิดถึงเฟิร์สกันหรือเปล่า คิดถึงก็พิมพ์มานะว่ารักเฟิร์ส เดี๋ยวผมขอไปดูกราฟอื่นบ้างดีกว่าน้ำมันโอ้โหน้ำมันลูกรัก <laughs> ผมบายน้ำมันไว้อยู่ ฟึบโอเคน้ำมันครับเกิดการช็อคขาขึ้นแล้วแต่ว่าในภาพใหญ่เดี๋ยวมันก็ยังเป็นเทรนขาลงอยู่ถ้าอยากขึ้นจริงๆตรงนี้ครับต้องเบรกตรงนี้ขึ้นไปเลย60ครับ60คือเป้าที่ใฝ่ฝัน แต่ประเด็นคือผมดูกราฟ week มันก็มีความสยองอย่างหนึ่งครับเมื่อวานดูอยู่ นี่เลย ถ้าหลุดตรงนี้ มานี่มา44ถ้าหลุดโซนนี้นะครับแต่ว่าโอเคอันนี้มา first touch แล้วครั้งที่2แล้วน้ำมันปกติมันเป็น sideway ลุ้นครั้งที่3ครับลุ้นครั้งที่3ยังเพิ่งรีบหลุดนะครับอันนี้ก็จะเป็นแผนผม ประมาณนี้นะจ๊ะนายจ๋า แล้วทองลงมาเองเนี่ย โหพอดูกราฟ week ปุ๊บ เราก็จะเห็น การขึ้นอย่างรุนแรงและชัดเจนของทองคำตัวน้อยอย่างน้ำมันรอเบรก60แล้วรอเบรก60แล้วเดี๋ยวผมค่อยใส่เพิ่ม เฮ้ยลงมาหน่อยหนึ่งให้เราแล้วลงมาประมาณเท่าไหร่300จุด300จุด หวานเจี๊ยบอยู่ เมื่อกี้ผมได้กดเซลลงมาไหม โอ้ถ้าไม่ได้กดเสียดายนะ เดี๋ยวผมขอกดเบาๆหน่อยครับกดเบาๆกดเบาๆลืมกด ตายแล้วตายแล้ว sell เบาๆ sell เบาๆ sell เบาๆพอฮะ4204 ไปเลยไอ้หนู โอ้ยผมแทงตา 4204 ไปแล้ว กดเซลไปเรียบร้อยแล้วผม เรียกว่ามันขึ้นมารับผม มันขึ้นมารับผมบอกเฮ้ยไอ้หนุ่มอย่าลืมขึ้น ขึ้นไปโดน SL อ๋อไม่ใช่ ใจเย็นใจเย็น ATP เท่าไหร่วะ 65เหรอ โอเค โอเค 4165 ไป เรียบร้อยแล้วเรียบร้อย เข้าด้วยกันไปได้ไกลไกลแค่ไหนไม่รู้ว่าอาจจะไกลขึ้นข้างบน ไกลขึ้นข้างบนก็ไม่เป็นไรครับเราใส่ไปน้อยใส่ไปน้อย โอเคครับ ก็ถ้าไม่มีอะไรแล้วก็เดี๋ยวผมขอเนื้อขอตัวก่อนแล้วกัน เดี๋ยวมาเจอกันวันศุกร์ วันศุกร์นี้มีนอนฟาร์มด้วยบอกไม่รู้ ไว้เจอกันนะจ๊ะ จุ๊บจุ๊บ